สวัสดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay ผมจะมาเล่นเกม ROV นะครับผมในการปรับสูงสุดนะครับกับสมาร์ทโฟนนะครับของยี่ห้อ Tecno นะครับผม POVA 5G นะครับผมก็คือตัวนี้ครับเป็น CPU นะครับผมตัว MediaTek นะครับผม Dimensity 900 นะครับผมรองรับขึ้น 5G นะครับตัวนี้ RAM 8 นะครับผม ROM 128 GB ครับเดี๋ยวพี่ทำการเข้าเกมเลยนะครับนี่ พี่ถ้าผมจะไม่ตั้งค่าแล้วพี่จะปรับแค่สูงสุดนะครับผมกับตัวเครื่องนะครับ ขอใช้ขาตั้งนะครับผมในการถ่ายครั้งนี้นะครับ นี่ครับ มาดูนะครับผมตัวเกมนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนี่ ปรับได้นะครับผมก็คือปรับได้สูงมากนะครับผมเห็นไหมครับว่า ปรับได้เป็น สูงมากนะครับนี่ สูงมากคือเป็นตัวภาพ High Def นะครับส่วนกราฟิกหรือว่าการแสดงผลนะครับปรับได้แค่สูงครับสูงมากไม่สามารถปรับได้ครับสูงมากคือเวลานะครับผมเราเข้ากอหญ้าครับผมกอหญ้าก็จะเคลื่อนไหวนะครับถ้าสูงมากนะครับอันนี้คือเป็นกราฟิกสูงแต่เวลาเข้าตรงแม่น้ำนะครับผมมันจะไม่เป็นคลื่นตามรอยรองเท้าเรานะครับแล้วก็ตรงกอหญ้าครับผมจะไม่วิ่งตามเราพลิ้วไหวครับผมก็คือแค่นี้นะครับแต่60เฟรมครับผมสามารถปรับได้นะครับผมกับ frame rate สูงนะครับนี่ สูงสุดปรับได้นะครับผมในการเล่นครั้งนี้ เรียบร้อยครับผมนี่เลยปรับได้นะครับ เสียงครับผมเสียงลำโพงตัวนี้เป็นลำโพงตัว เดียวนะครับผมไม่ใช่ลำโพงคู่นะแต่เสียงก็ถือว่าใช้งานได้โอเคอยู่ครับ นี่ อีกครั้งนะครับ นี่ครับพี่จะ ก็ประมาณนี้ครับตัว soft light ไม่มีนะครับเพราะว่าปรับได้ไม่ใช่สูงมากนะครับแค่สูงถือว่าโอเคครับกับตัว CPU ตัวนี้ส่วนมากของ Infinix ของ Tecno ครับปรับได้แค่สูงนะครับผมสูงมากไม่สามารถปรับได้แต่ frame rate 60 เฟรมครับผมเล่นดีมากเลยครับผม อันนี้พี่จะทดสอบเล่นนะครับแบบเร็วๆเลยครับอาจจะได้ไม่เก่งนะครับก็ขออภัยด้วยแต่เน้นในการทดสอบนะครับ เพราะการลงแรงครับไม่ว่าแรงไหนครับผมกราฟิกมันก็ไม่ต่างกันมากครับในการเล่นนะครับ ถ้าพี่พูดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ
ถึงตาของคริสซี่แล้ว
ผมชอบมากครับขอบหน้าจอมันแบบว่าตัวนี้ครับมันพอดีมากเลยครับ ขอบหน้าจอตัวเกมคือโอเคมากเลยครับผมก็คือเป็นสมาร์ทโฟนผมว่าเป็นขอบจอที่ในการจับผมว่าพอดีมือมากครับกับหน้าจอ 6.9 อันนี้พีซื้อมาใช้เองนะครับผมไม่มีสปอนเซอร์กับยี่ห้อนี้นะครับถ้าพีนะครับผมพูดตรงไปตรงมาก็เป็นแบบนี้เลยครับผม
Cosmic power! First blood! Transcendent. Double kill! That's it. Tartarus!
Frame rate นะครับผมก็อยู่ที่ประมาณ 61 นะครับ frame rate ถือว่าโอเคมากเลยครับตัว frame rate
Starfall!
Touch ดีมากเลยครับผมการ touch ผมว่ามันดีจริงครับ โหการ touch ดีมาก
Tartarus! Might is right. Starfall! Onslaught! An enemy has been defeated. An ally has been defeated. I've got all the time in the world.
Bloodbath. Here. Double kill. An enemy has been defeated.
เรื่องจริงครับผม แต่กราฟิกมันไม่ได้สูงมากนะครับได้แค่สูงนะแต่ถือว่าโอเคมากครับ ผมว่าเหลือๆนะครับผมตัวกราฟิก
Starfall. Behold, infinity. Cosmic power! An ally has been defeated. Starfall! Sure shot! Legendary! Double kill! Shut down!
กราฟิกคือดีมากเลยครับผม
An enemy has been defeated.
รุ่นนี้แบตอึดอยู่แล้วนะครับผมเลยไม่อะไรมากมายเพราะว่าเล่นเกม Apex ไปแบตโคตรอึดนะ ครับ
You have defeated an enemy! Might is right. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. Cosmic power! Tartarus! You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Double kill. Your team has destroyed a tower.
An enemy has been defeated. Double kill! Your team has destroyed a tower. Onslaught. Shut down.
การทัชคือโคตรดีนะครับ สีสันหน้าจอเหมาะกับเล่นเกมมากเลยครับผมมันพอดีมากเลยครับ ผมว่ามันแบบ
Your team has destroyed a tower.
มันเต็มตาเต็มใจดีครับผมในการเล่นเกม ผมว่าหน้าจอตัวนี้ครับผมมันโอเคมากเลยครับผมกับการทัชแล้วก็หน้าจอผมมันใหญ่ดีครับผม
An ally has been defeated.
6.9 นิ้วนะครับ
An enemy has been defeated. Cosmic power! Double kill! Shut down! Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Here. You have defeated an enemy. Double kill! Cosmic power! Onslaught! Ultimate!
โห frame rate คือดีมากเลยครับผม
Executed. Your team has destroyed a tower.
ทัชดีมากเลยครับ ถือว่าทัชโอเคนะครับ
Onslaught! Double kill! Shut down!
ทัชถือว่าโอ เคมากเลยครับผมในการ
Your team has destroyed a tower.
เล่น ความร้อนนะครับ ตอนนี้คือยังไม่มีความร้อนนะครับผมก็รู้สึกว่าเล่นได้สบายเลยครับผมเกือบประมาณเริ่มเกมประมาณสัก8นาที9นาทีนะครับถือว่าโอเคนะครับกับ frame rate ตอนนี้นะครับผม
An ally has been defeated.
61 นะครับนี่เลย เห็นว่า frame rate นะครับผมก็ประมาณ61นะครับนี่เลยครับผมนี่คือ frame rate นะครับ เห็นไหมว่า frame rate ก็ถือว่าโอเคนะครับผมในการเล่นเกม
An enemy has been defeated. Double kill.
An ally has been defeated. Enemy double kill. You have defeated an enemy. Double kill. Triple kill. I stand above the rest. Your team has destroyed a tower.
That's it. I've got all the time in the world.
Sure shot. Onslaught. Shut down. An enemy has been defeated. Bloodbath.
นะครับผม สำหรับการเล่นเกม ROV นะครับผมก็คือว่าโอเคมากครับผมกับการเล่นถือว่าความไวลื่นการ frame rate ครับผมว่าแทบจะไม่ค่อยตกนะครับผมก็ถือว่าใช้งานได้ปกตินะผมในการใช้งานนะกับตัวเทคโนนะครับผมโนวา 5G ถือว่าเล่น ROV ปรับได้สูงถือว่าโอเคมากเลยครับกับการเล่นครั้งนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ครับ PrePlay ก็จะไปแล้วผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ